ดิจิดีจังกับไอซ์สึมาแล้วค่ะ เพื่อนๆ คนไหนชอบฟังเพลง เต้น cover หรืออัดคลิป cover เพลงลง YouTube หรือ TikTok บ้างเอ่ย ยกมือขึ้น ก็มีบ้างละเนาะที่เราอยากจะมีเพลงเป็นของตัวเองบ้างจัง หรือเราอยากมีเพลงไตเติ้ลรายการเป็นของตัวเอง แบบที่ไม่ซ้ำใคร และไม่ต้องห่วงลิขสิทธิ์ วันนี้ไอซ์สึมาสานฝันทุกคนให้ทำเพลงด้วยตัวเองได้แล้ว อยากแต่งเพลงเป็นของตัวเอง แต่ทำไม่เป็น เลิกลบความคิดดีกว่า
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้ว แค่ใช้โคม
ใช้โคมค้นหาเพลงให้เราเลยเหรอ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนี้เขามี Chrome Music Lab แล้วต่างหากล่ะ
โอ๊ย ไม่ต้องทะเลาะกัน มามามาเดี๋ยวเรามาเล่นแต่งเพลงด้วย Chrome Music Lab กันดีกว่า Chrome Music Lab เครื่องมือสร้างเสียงเพลงที่สามารถใช้งานบน web browser เปิดตัวในปี 2016 มีเครื่องดนตรีให้เราได้เลือกใช้มากมาย เช่นเปียโน กีตาร์ และกลองชนิดต่างๆ ใครอยากลองเล่นก็เข้าไปได้ที่ลิงก์ musiclab.chromeexperiments.com/song-maker ค่ะ หรือเอาแบบง่ายๆไปที่ google.com แล้วพิมพ์ที่ช่องค้นหาว่า Chrome Music Lab เจอแล้วก็กดไลค์กดเลย ใน Chrome Music Lab มีฟีเจอร์ทำเพลงให้ไอซ์เล่นเยอะมากเลย งั้นไอซ์เลือกอันนี้ ยิ้มยิ้ม Song Maker ช่องเหล่านี้ก็จะมีตัวโน้ต โดเรมีฟาซอลลาทีโด ไม่มี sharp ไม่มีแฟตค่ะ ง่ายมากๆ เราสามารถจิ้มจิ้มตัวโน้ตที่ชอบได้เลย โดยที่เริ่มแรกนะคะจะมี2 octave แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากปรับเพิ่มเป็น3 octave จิ้มที่ Settings ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องดนตรี ปกติดนตรีห้องหนึ่งจะมี 4 จังหวะ นับคอลัมน์หนึ่งเป็น 1 จังหวะก็ได้ค่ะ อย่างไอซ์ขอเริ่มจากกลองก่อนน่าจะง่ายนะคะ จังหวะสนุกๆประมาณนี้ค่ะ จากนั้นไอซ์ก็ใส่คอร์ด ถ้าใครไม่รู้เรื่องคอร์ด ลองทำตามไอซ์สึแบบง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ ท่องไว้ 1 3 5 สมมุติไอซ์ชอบสีส้ม ไอซ์ก็เริ่มนับจากสีส้มเป็นตัวที่ 1 กด 1 นับไปอีกตัวที่ 3 กด 3 ตัวที่ 5 ก็กด 5 แล้วถ้าใครอยากได้เสียงเท่ๆ ใส่ตัวที่ 7 เข้าไปด้วยก็ได้ค่ะ ตัวที่ 7 สีแดง ขอย้ายมาเป็นแดงข้างล่างแทนแบบนี้ก็ได้ค่ะ ได้มาแล้วคอร์ดหนึ่ง หลังจากนี้จะเติมโน้ตอื่นๆ เข้าไปเพิ่มก็ได้นะคะ ลองกดดูตามที่ชอบเลย หรือใครที่ลองกดดูแล้วยังรู้สึกว่ายากเกินไป ไม่รู้ว่าโน้ตไหนเป็นโน้ตไหน เราสามารถทำเป็นโน้ตเอาก็ได้นะคะ เด็ดมาก กดที่ปุ่มไมค์ ลา ทำมาแล้วเขาก็จะช่วยไกด์เรานะคะว่าโน้ตตัวไหนคือเสียงช่องไหน ก็ลองกดกันดูได้เลย หรือใครมีศิลปะในดวงใจ อยากลองเรียงตัวโน้ตให้เป็นภาพก็ทำได้ เสียงของหัวใจน่ารัก ซึ่งตอนนี้เพลงของเราใช้เสียงมาลิมบ้าอยู่ค่ะ ถ้าอยากลองเปลี่ยนเป็นเครื่องดนตรีชนิดอื่นก็สามารถทำได้นะคะ เสียงเปียโน เสียงสตริง หรือเสียงเครื่องเป่า หรือว่าจะโดดข้ามไปสายซินธ์ก็ทำได้เลยนะคะ เสียงเหมือนเกมกดเลยนะคะ เพื่อนๆว่าไหม จัดแต่งเสียงเพลงจนถูกใจเราแล้วก็กด save ได้เลย แล้วระบบก็จะ save เพลงให้กับเรา ถ้าเราแชร์ลิงก์นี้ให้เพื่อน เพื่อนๆก็จะได้ฟังทั้งเพลงของเรา และเห็นการเรียงตัวโน้ตแบบเก๋ๆของเรา แล้วยังดาวน์โหลดเป็นไฟล์เพลง .wav เพื่อนำไปใช้งานต่อ ก็จัดไปได้เลยค่ะ เพลงที่ไอซ์ได้คือเพลงนี้ เพื่อนๆชอบกันไหมบอกหน่อย ไอซ์ชอบมาก เอาไปเป็นเพลงไตเติ้ลช่วงดิจิดีจังได้เลยนะเนี่ย ถ้าลองใช้แล้วชอบ ช่วยกันกด love กดแชร์คลิป How To ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ครั้งหน้าไอซ์จะพาทุกคนไปทำอะไรสนุกๆ ก็ต้องรอดูดิจิดีจังกันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด follow กันไว้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ